คณะกรรมการพร้อมนะคะ
To be นั่นคือชีวิตเราของสมลิขิตให้ไว้ก้าวไกล To be ที่สวยสดใสช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กไทยทุกคน สร้างเครือข่ายกำลังใจให้เด็กทำไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี
To be number one สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสี่คนในการรายงานผลชมรม To be number one ชุมชนตำบลคลองห้าและสนับสนุนโดยท่านนายกอัศวินวงศ์นาคนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองห้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลดาวงศ์เสือเพชรเอิญประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพักพรเสือเพชร อุ๋งอิงผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวตินาเสือเพชรอ๋อมเหรัญยิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายสุชาติชาติเผือกสไปในขาการชมรมค่ะ
และพวกเราคือคณะกรรมการบริหารชมรมรุ่นที่เก้าเป๊ะปังอลังเวอร์ ชมรม To be Number One ของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา เก้า ปีที่มุ่งมั่นต่อยอด และในปีนี้พวกเราพร้อม พร้อมที่จะเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ หนึ่ง ในปีนี้ เรามีแผนปฏิบัติการของชมรม มีแผนระยะสั้น สาม เดือน มีแผนระยะยาว ห้า ปี
และที่สำคัญเรายังคงยึดมั่นในแนวคิดและหลักการของโครงการที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่มียาเสพติดทำโดยเยาวชนเพื่อเยาวชน โดยยึดหลักการทำงานสามกเพื่อตอบสนองสามยุทธศาสตร์ของโครงการ To be Number One ค่ะ
เรามาดูกอที่หนึ่งกอกรรมการ
กรรมการกรรมการเจ้าค่ะโปรดเมตตาชมรมหนูหน่อยหนูหนูแค่ตัวน้อยหนูหนูแค่ตัวน้อยกรรมการช่วยหน่อยนะคะกรรมการ
เรามีระเบียบข้อบังคับว่าด้วยกรรมการคณะกรรมการจำนวน สามสิบ คน ที่ได้รับจากการเลือกตั้งพร้อมแกนนำอาสาสมัครอีกจำนวน สิบห้า คน มีวาระการทำงาน สอง ปีสำหรับปีนี้มีการประชุมร่วมกัน สิบสอง ครั้ง
Number one มากค่ะ
ในส่วนของกอที่สองคือกอกองทุน
กอที่สองคือกองทุนได้รับสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี อีกทั้งน้องๆพี่ๆสร้างสรรค์สิ่งดีๆหาเงินเข้ากองทุน
เรามีระเบียบข้อบังคับว่าด้วยกองทุนหมุนเวียน การเบิกจ่ายใช้สองในสาม มีสมุดบัญชีชมรมกับธนาคารธกส สาขาตลาดไทย มีบัญชีรายรับรายจ่าย โดยในปีนี้มีเงินบริหารชมรมจำนวน หกแสนสองหมื่นสามพันสองร้อย บาท ซึ่งได้มาจาก หนึ่ง อบตสนับสนุนจำนวน หนึ่งแสน บาท สอง จากกองทุนหลักประกันสุขภาพ ห้าแสน บาท สาม รายได้จากชมรม สองหมื่นสามพันสองร้อย บาท นอกจากนี้เรายังนำเงินที่ได้ไปจัดกิจกรรมให้สมาชิก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และร่วมกิจกรรมของสำนักงานโครงการอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะจ๊ะ
ส่งเสริมส่งเสริมเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ในส่วนการหารายได้เข้ากองทุนเรามีรายได้จ การจัดคอนเสิร์ต กิจกรรมตลาดนัด To Be และนำของไปขายตลาดนัดชุมชน จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผักปลอดสารพิษ เรารับผูกพาจัดดอกไม้ตกแต่งเวทีและสถานที่ต่างๆ และมาดูกอที่สามกอกิจกรรม
กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน กิจกรรมทำให้ใจเบิกบาน กิจกรรมสร้างงานและสามัคคี
เรามีกิจกรรมตามแผน สิบห้า กิจกรรม เพื่อตอบสนอง สาม ยุทธศาสตร์ เพื่อปรับเปลี่ยนให้สมาชิกเป็นคนเก่งและดีดังต่อไปนี้
ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราสร้างกระแสชมรมผ่าน ไอ จี Facebook และ Twitter โดยใช้ชื่อ To Be ชุมชนคลองห้า กิจกรรมสาระดีๆ To Be ชุมชนจ้า
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีทั้งหมด หก กิจกรรม และสามารถจัดตั้งได้ทุกกิจกรรม เช่น การอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพุทธศาสนา กิจกรรมนำใจต้านภัยยาเสพติด
เรามาดูศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One กันบ้าง มีความทันสมัยและใหม่อยู่เสมอ พร้อมให้บริการสมาชิกตามกรอบแนวคิดที่ว่า
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
ปัจจุบันมีนางสาวภัคพรเสือเพชรเป็นผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจพร้อมกับแกนนำอาสาสมัคร สิบห้า คน โดยเปิดให้บริการวันละ สอง รอบ โดยตลอดทั้งปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน มีผู้มาใช้บริการจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ครั้ง แยกเป็นกิจกรรมสร้างสุข หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ครั้ง กิจกรรมปรับทุกข์ สามสิบห้า ครั้ง
และสำหรับโครงการใครติดยายกมือขึ้น เราดำเนินการโดยใช้กระบวนการ หนึ่ง ค้นหาคัดกรอง สอง บำบัดรักษา สาม ฟื้นฟูจิตใจ สี่ ตามประเมินผล และให้โอกาสเข้าร่วมงานกับพวกเราด้วยนะคะ ผลจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปัญหายาเสพติดลดลงตามลำดับ โดยในปีนี้เราพบผู้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าจำนวน แปด ราย เรานำสมาชิกมาบำบัดตามกระบวนการจนกลับมาเป็นคนเก่งคนดี To Be Number One ทั้ง แปด คนเลยนะคะ และที่สำคัญนี้เลยจ้า
เรามาดูยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
เครือข่ายน่ารัก บึงข่ายเครือข่ายโดดเด่นเครือข่ายใจเย็นๆรักเล่นน่ารักน่ารัก
เราสร้างและก่อตั้งจนเกิดชมรม To Be Number One ชุมชนในเขตอำเภอคลองหลวงจำนวน หก ชมรม และเรายังเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนชุมชนท่าโขงให้เข้าร่วมการประกวดชมรมดีเด่นในปีนี้อีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้เรายังได้ร่วมกันพัฒนาเครือข่ายกับชุมชนเทศบาลท่าโขง และเรายังได้ร่วมกันบูรณาการร่วมกับโรงเรียนในเขตอำเภอคลองหลวง ทัณฑสถานวัยหนุ่มกลาง ทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิง ศูนย์ฟื้นฟูและสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี ในการจัดกิจกรรมค่ายสมาชิกจำนวน สาม ครั้งในหนึ่งปี
ใช่แล้วล่ะค่ะ สิ่งนี้เป็นการสร้างเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชาวบ้านและเยาวชนมีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน ส่งผลให้สมาชิกมีความเข้มแข็ง ปัญหายาเสพติดก็จะหมดไป ชมรมกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่า ในทุกๆแคมป์เราส่งแกนนำเข้าค่าย To be Number One Camp อีกด้วย ผลจากการประเมินและติดตามผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา เราสามารถจัดกิจกรรมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
และในปีนี้เราได้จัดทำนวัตกรรมที่มีชื่อว่าคลองห้าโมเดลประกอบไปด้วย K Knowledge ความรู้ การสร้างองค์ประกอบความรู้ให้แก่แกนนำและสมาชิกในชมรม เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน L Leader ผู้นำ เราส่งเสริมให้สมาชิกทุกคนเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมต่างๆ
O Occupation อาชีพ เราจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับแกนนำและสมาชิกในชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว N Network เครือข่าย เราสร้างเครือข่ายในครอบครัวและชุมชน G Growth การเจริญเติบโต ชมรมของเราสามารถเพิ่มสมาชิกให้กับชุมชน และสมาชิกของเรามีศักยภาพและห่างไกลยาเสพติด
เลขห้าคือเลขลักษณะห้าประการของสมาชิกประกอบด้วย หนึ่ง กระบวนการคิด สอง มีวินัย สาม ซื่อสัตย์สุจริต สี่ อยู่อย่างพอเพียง ห้า มีจิตสาธารณะค่ะ
และผลจากการที่เรานำนวัตกรรมไปใช้ส่งผลให้สมาชิกของเราเป็นคนเก่งและดี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เกินบ้านไปเลยค่ะเลิศเลิศเลิศ
เกินต้านไปเลยค่ะ เลิศเลิศเลิศ
และนอกจากนี้เรายังมีระบบการเก็บข้อมูลสมาชิกและผลงาน ผ่านระบบออนไลน์ที่สามารถเรียกดูได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพียงกดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช คลองห้า และผลจากการดำเนินงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องส่งผลให้
หนึ่ง ทำให้ปัญหายาเสพติดลดลงต่อเนื่องตลอดมา
สอง องค์การบริหารส่วนตำบลคลองห้าได้รับคัดเลือกให้เป็นตำบลดีเด่น
สาม แกนนำสาวสวยของเราคุณสไปซี่ยังได้เข้าร่วมรายการบันทึกเทปรายการหม่ำโชว์และยังได้เป็นนักร้องค่ายสังกัดศิลปินไทดอลมิวสิกอีกด้วย
สี่ สมาชิกชมรม To be Number One ของเราได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬารุ่นไม่เกิน สิบแปด ปีประเภททีมชายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬารุ่นไม่เกิน สิบหก ปีประเภททีมหญิงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
ห้า แกนนำชมรม To be Number One ของเรายังได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นก็คือนายณเดชน์ประภัยตระกูลและยังได้เข้าแข่งขันคณิตศาสตร์และแคมป์โอลิมปิกอีกด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้คือผลงานและความภาคภูมิใจของพวกเรา
และทั้งหมดนี้คือผลงานและความภาคภูมิใจของพวกเรา
ชาวชุมชนตำบลคลองห้าแห่งนี้ เจริญดีมีความสุขทุกถิ่นฐาน
ยาเสพติดปลอดห่างไกลไม่แผ่วพาน ผลิตงานกิจกรรมอาชีพตน
เพราะโครงการ ทู บี ที่ดียิ่ง สรรคนจริงสร้างคนเก่งไม่สับสน
พระเมตตาทูลกระหม่อมส่งเสริมชน ร่วมใจดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด ขอบคุณค่ะ